สวัสดีครับ หลวงพ่อพระพุทธโชค โอ้หลวงพ่อสุดยอดมากเลยครับ โอ้ หลวงพ่อสูงแทบเมฆเลย โอ้สุดยอด วันนี้วันที่ ยี่สิบห้าธันวา หกสาม โครงการ ออกจากบ้านต้านโควิด สองพันยี่สิบ โอ้ยวิวคุ้มค่าจริง สุดยอด โอ้หลวงพ่อ หลวงพ่อสุดยอดมากเลยครับ โอ้สุดยอดครับ สุดยอดจริงๆกว่าจะเข้ามาถึง กว่าจะได้มาถึงหลวงพ่อ คุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่พามาแต่ว่าเราคุณแม่มาแล้วคุณแม่ แต่ว่าตอนนี้ผมขึ้นมาถึงแล้ว โอ้คุณแม่ครับ <laughs> คุณแม่ โอ้